สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ depaulmate นะครับ วันนี้พี่พอมาครับ
โอ๊ตครับผม
ปกติเป็นตากล้อง เราไปไหนเนี่ยโอ๊ต
ไป Thailand Digital Valley ครับผม
ตึกมีอยู่ 4 ตึกเสร็จไปแล้วตึกหนึ่งเคยรีวิวไปแล้วกับพี่แอดใช่ป่ะ
ใช่ครับผมตามดูคลิปเก่าได้เลยครับ
นั่นตอนนี้เราจะไปตึกอีกตึกหนึ่งยังสร้างไม่เสร็จ แต่เขาบอกว่าจะเสร็จในเดือนมิถุนายน ปี 2567 เสร็จตึกแล้วไปไหนต่อ
ไปดูสภาพแวดล้อมแถวแถว Thailand Digital Valley ครับผมว่ามี Ecosystem อะไรบ้างครับ
น่าเดี๋ยวไปดูกัน environment มันดีขนาดไหน ไปเจอกันที่ตึกนะครับ ตึกนี้เขาบอกเป็นตึกที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน 40,000 ตารางเมตรของศูนย์กลางดิจิทัลเทคโนโลยี เคยขึ้นปะ
ยังไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคย รู้จักว่าตึกนี้เรียกว่าตึกอะไรวะ
Digital Innovation Center ครับ
ท่องมาท่องมา ไปครับไป ดูดิมาดิ ดูมียันด้วย ผมจะเอาใบนี้นะยืมได้ไหมยืมได้ไหม
ได้ครับได้ได้
ขอบคุณมากครับ มองทำไม คนอะไรหล่อจัง เกิดมา ก็หล่อนอนดีกว่า ไป ตากล้อง ตึกนี้ถูกดีไซน์ออกมาเป็นตึกที่สำหรับพวก tech company มีเทคโนโลยีเช่น AI IoT Software Convergence Smart Device Big Data MR VR สารพัด
ครับผม
ทางด้าน digital tech แล้วก็เป็น community ของสตาร์ทอัพรู้ไหมว่าในอนาคตมันจะมีพื้นที่นี้ที่เป็นพื้นที่paradise ของ every nationality startup พื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่แบบเขาเรียกว่า stadium สำหรับคนมา pitching อยู่ข้างนอก outdoor เป็นอัฒจันทร์ลงมาคนเดินอะไรอย่างนี้ไง นะ คุณรู้เปล่า เรายังมีใต้ดินอีก 2 ชั้นนะ รู้ไหมว่ามันเป็นการดีไซน์เมื่อ 7 ปีก่อนนะชั้นใต้ดินเนี่ย มันเป็น EV station มันมีทั้ง fast charge แล้วก็มี small charge นี่ถ้าในอนาคตมันมีแผ่นชาร์จได้จะเอาแผ่นชาร์จมาเติมแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าเหนื่อย
ไปครับไปต่อครับ
พามาดูห้องอาหารในอนาคต นี่มันคือห้อง cafeteria นี่เห็นป่ะมีล็อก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  คิดว่าจะมีอะไรบ้าง
น่าจะมีทุกอย่างเลยครับในนี้น่าจะรวบรวมมาหมดเลย
เรียนเชิญนะครับ คนที่สนใจห้องนี้ห้องใหญ่ในอนาคตจะเปิดแน่นอนมิถุนายน ร้านอาหารวิวสวย ตอนดีไซน์นะดูดิ คิดดูดิ อีกหน่อยห้องอาหารมันจะมีแบบขายห้อยลงมาแบบระยิบระยับแบบนี้นะ ดูวิว วิวโคตรสวย วิวมอเตอร์เวย์
วิว TDV 1
TDV 1 TDV 1
ชั้นหนึ่งยังมีไฮไลท์อีกนะครับผม
มีเดี๋ยวเราไปดูกันมันมีที่ hang out อีกฝั่งหนึ่งของซีกตึกนะครับ แล้วก็ยังมี Maker Space ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียไปดู ตรงกลางมันเป็นที่ work สำหรับคนมา outdoor hang out นั่งคอนเสิร์ตอยู่ที่นี่ ด้านหน้าได้เลย คุณคิดดูดินะ สวยไหมมันแบบครบจบในที่เดียวเลยครบจบตอนดีไซน์มาครบจบจบ แล้วดูดิ ภาพในอนาคต ตรงนี้เป็นที่ที่เวลาคนเดินเนี่ยมันจะเหมือนกับที่เราอยู่ใน Wall Street อยู่ในต่างประเทศเห็นคนเดินไปเดินมาบนกระไดนะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่คนอยู่ฝั่งนี้เวทีอยู่ตรงกลางเขาเล่นดนตรีติ้งตั้งติ้งตั้งไป
เป็นอีเวนต์ได้เลย
จากจุดนี้ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปดู Maker Space ฝั่งนี้มันคือพื้นที่ที่กินข้าวแล้วก็เดินมากินแถวนี้ แต่จริงๆแล้วบริเวณตรงนี้คืออะไรรู้เปล่า มันคือพวกแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นในตึกนี้ บริษัทที่มันจะเป็น legal company บริษัทที่เป็น consultancy company banking financial institute ถูกดีไซน์ให้อยู่ตรงนี้ เนี่ยคือพื้นที่ที่เป็นออฟฟิศสำหรับคนที่เป็น supporting industry ในเชิงของ financial support marketing support human resources support หรือแม้แต่บริษัท consult ที่จะคอยแบ่งปันผลประโยชน์ทางด้าน IP นั่นเอง ดูมุมนี้เนี่ยแม่งอย่างเท่
อลังการจริงครับตึกนี้
คนดีไซน์โคตรเก่ง
ไทยดีไซน์ครับผม
ที่บอก นี่คือพื้นที่ 10,000 ตารางเมตรก็เรียกว่า Maker Space นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้มันคือด่านหน้าที่เกิดขึ้นมาจากข้างบนของ Co-working Space นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองดีกว่า โอ้ นี่เจอแล้ว Maker Space นี่มันคือ Maker Space ที่ใหญ่ที่สุด ช่องประตูนู้น มันเคยรู้ป่ะ มันคือที่สามารถให้รถ10ล้อเนี่ยถอยหลังเข้ามารับของได้เลย
อ๋อ เขามารับของ
มันถูกดีไซน์ออกมา และที่เห็นเป็นล้อมรอบอย่างนี้คือคนทำงานบน Maker Space เนี่ย มันสามารถดีไซน์แม้กระทั่งเครื่องรถยนต์บน 3D Printing ได้ในบริเวณเดียวกัน และข้างบนนี้จะมีเครนในการยกสินค้า หรือมีการยก Prototype Product หรือตัว Product ที่เกิดขึ้นมาจาก 3D Printing ใหญ่มหาศาล แล้วเห็นล็อกข้างล่างเปล่าล็อกบริษัทสตาร์ทอัพที่เป็นพวก maker
อืม maker
มันอยู่ที่นี่ เคยมีความฝันน่ะตากล้อง มันเคยไปแล้วแบบ
ครับ
แบบต่อปกปัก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 แล้วดูดิมันใหญ่ที่สุดนะบริษัทที่ทำเรื่องของ hardware design ทำเรื่องของ Makerspace อุปกรณ์ IoT ต้องรีบมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับเดี๋ยวที่จะเต็มเอา
อันนี้ พาไปดูลึกๆถึง Makerspace ไปไหมไปไหม
ไปครับไป
ไม่กลัวนะ
ไปทุกที่ครับตอนนี้
คือฝั่งนี้ Makerspace ก็สามารถเดินทะลุไปฝั่งสตาร์ทอัพกับฝั่งไฮเทคได้ ฝั่งนี้คือฝั่ง hardware design ฝั่งนู้นคือฝั่ง tech นะครับมันเดินทะลุกันได้ทำไมถึงดีไซน์ให้เป็นอย่างนี้ไหม ถ้าที่มีเครื่องบินลำหนึ่ง ที่อยู่ข้างบน ต่ออุปกรณ์ที่มันใหญ่ขนาดนี้ได้และสามารถเอาออกไปข้างนอกได้
มันถึงเรียกว่า Maker Space
เราอยากเห็นเมืองไทยเป็นคนดีไซน์พวกไฮเทค แล้วเอาซอฟต์แวร์ embed เข้าไปข้างใน อันนี้คือสำหรับพวกที่ต้องการใช้พื้นที่ space สูงในการทำแนวตั้ง คิดดูดิจะมีช่างเขาเรียกว่าคนที่ทำ maker โป๊ะป๊าโป๊ะป๊าถือค้อนถือไหไม่ไหไม่มี ถืออุปกรณ์ต่างๆในการทำงานก็จะอยู่ที่นี่เดี๋ยวเรากลับไปดูฝั่ง tech แล้วขึ้นต่อ ดูอนาถานี้นะ เรามาถึงชั้น 3 แล้วด้านหน้าเว้ยนี่มันคือพื้นที่ที่สำหรับใช้ในการ mingle อยู่หน้าห้องประชุม มึงดูไปทางนู้นถ้ามันดูทางนู้นมันจะเห็นวิวที่อยู่ข้างหน้ามันจะเป็นพื้นที่ที่คนเขาไปอยู่ใน
Stadium
stadium คนมานั่ง pitching อยู่หน้าก็มองเห็นคนออกมาประชุมที่นี่ก็มองเห็นเดี๋ยวจะพาโอ๊ตเข้าไปดูห้องประชุมว่ามันใหญ่ขนาดไหน ใหญ่ป่ะ
โอ้โหนี่ห้องประชุมเหรอครับเนี่ย
มันห้องประชุมใหญ่จุได้500คนอย่างต่ำเว้ยแต่นี่ครึ่งเดียวนะด้านหลังมันยังมีอีกนะ
ครับ
ห้องประชุมนี้เป็นห้องที่เตรียมมาสำหรับการจัดประชุมระดับนานาชาติเลยนะ
โอ้โหก็เลยต้องมีห้องใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ
อ้าวไหนๆก็มาทั้งทีเมืองไทยมันต้องมีห้องประชุมรองรับด้วยอยู่ในพื้นที่จริงป่ะ นี่เป็นห้องประชุมย่อย จัดไว้สำหรับคนที่มาทำ mingle เล็กๆห้องประชุมเล็กๆแล้วก็จะมีช่วงห้องประชุมกลุ่มย่อยข้างบนที่เป็นแบบห้องเช็ค แล้วก็ใกล้สนามบิน
ครับ
ใกล้สถานีรถไฟสนามกอล์ฟ
<laughs> บางทีถือกล้องอยู่ครับ
อ๋อ
น้องโอ๊ตบอกอยากไปถ่ายบ้าง
ฟังจากที่เป็น Maker Space แล้วก็เป็นห้องประชุมเราจะไปดูออฟฟิศข้างในว่ามันอลังขนาดไหนนี่คือ Co-working Space ที่ใหญ่ที่สุด ดูดิ ชั้น 3แค่ชั้น 3เดินจากโลกนู้น เป็นโลกของฮาร์ดแวร์ มาเจอโลกซอฟต์แวร์ AI Cloud Innovation IoT ที่มีซอฟต์แวร์ Embed Digital Service VR MR Telecom Software Intelligence อยู่ที่นี่หมด ดูดิ โอ้โห
แล้วมองเห็นร้านที่เขาตรงนู้นด้วย
คอนเสิร์ต ไม่ใช่ลานรวมพลหนีไฟนะครับลานส่วนกลาง แม่แล้วชั้น 3เนี่ยมันเต็มแล้วนะ
เต็มแล้วเหรอแล้วเหลือครับ
เข้าไปไม่ค่อยอยู่แล้วใช่ไหม รีบขึ้นไปชั้น 8 ก่อนเดี๋ยววิวจะไม่เห็นแล้วค่อยกลับมาใหม่ดีไหม
ดีครับพอรีบขึ้นกันเลยครับ
เดินไปเดินมาพาวนกลับมาที่เดิม
ไปหาบันไดขึ้นไปชั้นบนครับพอ
เดี๋ยวเรากลับไปฝั่งซอฟต์แวร์ต้องย้อนกลับไปที่เดิมนะครับแล้วขึ้นไปขึ้นกระไดฝั่งนู้นเหนื่อยละ ไปเราต้องกลับไปที่เดิม
ไป
เราต้องไปถึงจุดสุดยอดให้ได้นะพระอาทิตย์กำลังตกนะเดี๋ยวลงไม่ได้นะ
ไปครับผม
เปรม
ครับ
เราจะขึ้นไปถึงชั้น 8 ไหม
ต้องถึงครับ
ตอนนี้มาโผล่ตรงไหนเราก็ไม่รู้แล้วถ้าขึ้นไปแล้วประตูมันไม่เปิดล่ะ
กลับครับ
ชั้น 4 ฟ้าจะมืดแล้วเราไปชั้น 8 กันไหม
ชั้น 8
นี่เพิ่งชั้น 4 เองเรารีบวิ่งไปก่อนไหมเดี๋ยวมันจะมืดจำได้มันมีลิฟต์ตั้งหลายตัวนะก็ลิฟต์มันอยู่ไหนวะ
โอ้
น่าจะยังไม่เสร็จครับพอ
ตอนนี้น่าจะมีแต่บันไดไปก่อนครับ
มีแต่บันไดชั้น 7 อันนี้คือชั้น 8 ชั้นสุดท้าย โอ้ยสวยโคตรโคตรสวยโคตรโคตรสวยงาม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 สุดๆงามมาเปรม
แสง งามครับพอแสงกำลังดีเลยพระอาทิตย์กำลังตกครับ
โอ้โหนี่คือชั้น 8 ชั้น 8 คือชั้นสุดยอด้แล้วดูวิวนั้นไม่เคยเห็นวิวนี้มาก่อนนู่นอยู่ด้านหลังเราวิวสวยโคตรๆเราจะทำให้ตึกนี้มีระบบของ
โอ
alternative energy อยู่ด้วยมีระบบที่มีโซลาร์เซลล์อยู่ด้วยในการใช้พลังงานทดแทนพลังงานสะอาด และยังมีพื้นที่สำหรับให้คนมา mingle ข้างบนบนพื้นที่สีเขียวศรีราชาอยู่นู่นเองใกล้นิดเดียวมหาลัยเกษตรศาสตร์อยู่ตรงนั้นคอนโดมิเนียมโอ้โหสารพัดขอยอด
มอเกษตรอยู่ตรงนู้น
จะเป็นลมเหนื่อยมาก เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับพอ
ตรงนี้เป็นตึกที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เป็นพื้นที่ paradise ของ Every Nationality Startup มันจะเป็นพื้นที่ Free Trade เป็นพื้นที่ที่มีวีซ่าทั้ง Smart Visa Long Term Resident และยังมี Global Digital Talent Visa อีกด้วยนะครับแถมยังมีตัว Tax Privilege ของ BOI
ครับ
จะให้ top สูงสุดของประเทศสูงสุดถึง 13 ปี และยังไม่พอคนที่อยู่ที่นี่แล้วรังสรรค์นวัตกรรมออกมาเข้าสู่ตลาดภาครัฐคนที่ใช้บริการนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากการรังสรรค์ที่นี่เนี่ย ไปลดหย่อนค่าใช้จ่ายของบริษัทอีก
ครับ
100% no cap
ไม่มีแคปด้วย
แล้วในอนาคตที่นี่ยังเป็นพื้นที่ของการทำมาค้าขายโลจิสติกที่มี speed train มีโรงเรียนมีโรงแรมมึงมียาดมไหม
มืดแล้วพอขึ้นมา
ไม่ กูถามว่ามึงมียาดมไหม
อย่าดมเหรอ
มึงบอกว่า กูถามว่ามี
<laughs> ไม่มีครับผม
โอ้ย
คนนี้ก็สดชื่นอยู่
อ๋อ โอ๊ตเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
มาแล้วครับมาแล้วโอ้เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อย
สลับกันสองคนนี่ขนาดไม่ได้ถือกล้อง
ตากล้องจำเป็น
ล้อเหรอล้อเหรอ
นิดหน่อยครับ
อ๋อแล้วมันมีตึกอีก 40,000 ตารางเมตรรวมกัน2ตึกตึกละ 20,000 ตารางเมตรอยากเห็นป่ะ
อยากเห็นครับ
แล้วมันจะกลายเป็นฮับของอาเซียนฮับของเอเชียเลยไปดูตึกที่กำลังเกิดขึ้น นั่น ตึกมิงโก้ ตึกนั้นสำหรับบันเทิงลงลมเสร็จแล้ว ตึกนู้นตึกอะไร
น่าจะเป็นตึกเกี่ยวกับเกมแอนิเมชันหรือเปล่าครับ
ตึกนั้นคือตึก Entertainment
Complex
มันจะมีเกมเว้ย มีแอนิเมชัน
อ๋อ
drone racing ตึกที่แข่งขัน robotic fighting แล้วยังมีนี่อีกนะ e-sport
โอ้
กำลังฮอตฮิตเลย คนเล่นเกมในเมืองไทย ในอนาคตจะกลายเป็นอาชีพนักกีฬาสำคัญ
ครับต้องมาครับตึกนี้ไม่มานี่พลาดมากครับผม
เดี๋ยวพอตึกนี้เสร็จ 40,000 ตารางเมตร เรามาดูกันอีกรอบหนึ่งวันนี้ไม่รู้จะลงมาได้หรือเปล่านะ
โอ้โห
ตึกนี้เสร็จแล้วในอนาคตมีตึกนั้น แล้วยังมีตึกนู้นอีกนะ มันทั้งหมดมัน connect กันหมดเลย แล้วมันจะกลายเป็นศูนย์กลางของเอเชียหรืออาเซียน
ครับ
เริ่มต้นของ Advanced Digital Technology ชมวิวก่อนไหมตึกนี้มันสวยแล้วก็มันใหญ่จริงๆนะ
เหนื่อยครับโอ้โห
โอ้เดินกลับมากว่าจะหาทางกลับได้มั้งเนี่ยกับเขาวงกตถ้าเกิดว่าใครติดตามตอนนี้ตึกสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ เดือนมิถุนายนปี 67 เรามาดูกันใหม่ มาไหม
มาครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เห็นตึกแบบสมบูรณ์ครับ
แล้วรอบๆนี้รู้เปล่าที่มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เมื่อกี้ในเขตข้างบนเห็นป่ะแหลมฉบังใกล้นิดเดียวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ใกล้นิดเดียวผับ
ก็ใกล้นิดเดียว
ไปไหมไปไหม
ไปได้ใช่ไหมครับ อ่า
<laughs> คอนโดมิเนียม International School ที่นี่ก็มี Japanese Town เมืองญี่ปุ่น
เจพาร์คผม
อยู่ใกล้นิดเดียวจากที่นี่เอง
โหสะดวกมากนะครับเนี่ย
เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดู environment ติดตาม episode หน้ากับ J Park ดีไหม
ดีครับผม
ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กับตึกของ Thailand Digital Valley เรียกว่า
Digital Innovation Center
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับรายการ depaulmate นะครับ ตามนี้